เนาะรีวิว
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ที่กำลังดูช่องไนท์ก็ไปเรื่อยนะครับ วันนี้นะครับไนท์ก็จะพาเพื่อนๆนะครับ มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรีอีกครั้งนะครับ สำหรับสถานที่ที่จะมาพาเพื่อนๆชมในวันนี้นะครับ ก็คือวัดถ้ำเสือนะครับ อยู่ที่อำเภอท่าม่วงนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับ ที่เป็นจุดเช็คอินสำหรับคนที่มาเที่ยวจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็นักท่องเที่ยวนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะไม่พลาดนะครับ ที่จะมาเที่ยวที่วัดแห่งนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็อาจจะมีภาพสั่นบ้างนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ สำหรับประวัติของวัดถ้ำเสือนะครับ วัดถ้ำเสือนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ ที่ตั้งอยู่บนภูเขานะครับ ของอำเภอท่าม่วงนะครับ ซึ่ง หลังจากที่ขึ้นไปแล้วนะครับ ก็มองลงมานะครับ ก็จะเห็นเป็นพื้นนะครับ ทุ่งนาแบบเขียวขจีกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ตอนนี้นะครับก็ ขึ้นมาเกือบจะถึงข้างบนแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณพอสมควรนะครับ เพราะว่า บันไดค่อนข้างสูงนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ บริเวณวัดนะครับ ขึ้นมาถึงก็ จะเห็นเป็น พื้นนะครับ ที่นานะครับ หมู่บ้านชุมชนนะครับ ของ คนท่าม่วงกาญจนบุรีนะครับ สถาปัตยกรรมก็งดงามนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับเพราะอยู่บนเขานะครับ สำหรับในวัดนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปขนาดใหญ่นะครับ ก็คือหลวงพ่อชินประทานพรนะครับ องค์ใหญ่มากนะครับ สูง9 วา 9 นิ้วนะครับ หน้าตักอยู่ที่5 วา 3 ศอก 9 นิ้วนะครับ อริยบทนะครับ นั่งขัดสมาธิปางประทานพร ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่และก็งดงามอีก องค์หนึ่งนะครับ ของประเทศไทยนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นทุ่งนานะครับ
นี่ก็คาเฟ่คาเฟ่ครับ
เขียวขจีมากนะครับมองไปก็จะเห็นคาเฟ่นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับทั้ง
นี่ก็คาเฟ่สร้างใหม่นะ
มีมานานแล้ว แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ เพิ่งมองลงไปเห็นกำลังก่อสร้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณลานนะครับ ลานวัดนะครับ นี่นะครับก็เป็นพระพุทธรูปนะครับ หลวงพ่อชินประทานพรนะครับ งดงามมากๆนะครับ ขนาดใหญ่นะครับ นี่ก็จะเป็นเจดีย์เกศแก้วนะครับ เจดีย์ทรงแปดเหลี่ยมนะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นไปชม ข้างบนนะครับ ว่าจะมีอะไรในเจดีย์นี้นะครับ ขึ้นมาข้างบนนะครับ ในเจดีย์นะครับ สูงนะครับ 75 เมตรนะครับ มีทั้งหมด 9 ชั้นนะครับ มีบันไดนะครับ เวียนขึ้นไปจนถึงชั้นที่ 9 เลยนะครับ แล้วก็แต่ละชั้นนะครับ จะมีช่องหน้าต่างนะครับ เป็นบานเลื่อนนะครับ ทุกช่องหน้าต่างจะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ มองลงมาวิวนี่สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านบนสุดนะครับ เมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นเป็น พระประดิษฐานเป็นพระบรมสารีริกธาตุนะครับ ขึ้นมาแล้วก็รู้สึกหายเหนื่อยเลยนะครับ เพราะว่า อากาศดีมากนะครับ ลมเย็นสบายนะครับ หลังจากที่ออกมาจากวัดถ้ำเสือแล้วนะครับ ก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็จะเป็น คาเฟ่เยอะแยะมากมายนะครับ วันนี้ก็ ผู้เดินทางนะครับผมนะครับ ก็ได้ปักหมุดไว้ที่มีนาคาเฟ่ไว้แล้วนะครับ เพราะคนรีวิวเยอะมาก แล้วก็มาตามคนรีวิวนะครับ <laughs> สำหรับบรรยากาศนะครับ ก็สวยงามเหมือนเคยนะครับ กาญจนบุรีที่ไหนก็สวยนะครับ พอเข้ามานะครับ ก็จะมีอาหารเครื่องดื่มมากมายนะครับ ผมก็ได้แวะกินข้าวที่นี่นะครับ ก็ได้เก็บบรรยากาศสวยๆนะครับ จาก มีนาคาเฟ่มาฝากนะครับ ก็จะมีบรรยากาศ ฉากหลังนะครับ เป็นพื้นนาแล้วก็วัดถ้ำเสือนะครับ ที่ ได้พูดไปตอนต้นนะครับ ที่ได้ขึ้นพาเพื่อนๆได้ขึ้นไป ไหว้พระแล้วก็ดูสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ บรรยากาศที่มีนาคาเฟ่ดีมากนะครับ วันที่ไปก็แดดค่อนข้างแรงนะครับ แต่ก็พอถ่ายออกมาดูโทรศัพท์แล้วก็สวยอีกแบบนะครับ มีที่ถ่ายรูปเยอะแยะมากมายนะครับ เป็นอาคารแต่ละหลังแต่ละหลังไป ผมก็ได้แวะ เช็คอินแล้วก็ถ่ายรูปได้เยอะมากเลยครับ ด้านข้างนะครับก็จะมี คาเฟ่ต่างๆมากมายนะครับ ที่เห็นเมื่อกี้ก็จะเป็นชิงช้าสวรรค์เนาะถ้าพูดผิดก็ขออภัยนะครับ ก็ สำหรับเสน่ห์ของมีนาคาเฟ่นะครับที่มาวันนี้นะครับ ก็จะเป็น บันไดไม่ใช่สิ เป็นสะพาน ทอดยาวนะครับ เป็นสะพานที่ไม่ได้ตรง เป็นสะพานที่คดโค้งนะครับ สุดปลายนะครับ ก็จะมีศาลานะครับทำให้มองเห็นไปวิววัดถ้ำเสือชัดเจนมากนะครับ ดูสิครับ แบบข้าวเขียวขจีมากเลย อาหารที่นี่ก็อร่อยนะครับ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็ มาด้วยความที่อยากเที่ยวนะครับ ก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูตามความเป็นจริงนะครับ ก็ อาจจะมีภาพสั่นบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ก็มีคนแวะเวียนมาตลอดนะครับ ก็มี ทั้งมาเป็นคู่มาเป็นเพื่อนนะครับ ครอบครัวนะครับ เป็นวันหยุดนะครับ ก็เดินตามสะพานไปก็ได้ชมบรรยากาศทุ่งนานะครับ บรรยากาศวัดถ้ำเสือนะครับ ก็สวยงามอีกแบบนะครับ สำหรับใครที่ ได้มากาญจนบุรีก็คิดว่าน่าจะปักหมุดกันที่วัดถ้ำเสือแล้วก็มีนาคาเฟ่แล้วก็ คาเฟ่อื่นๆนะครับเยอะแยะมากมายก็ มาแล้วก็อยากไปคาเฟ่หลายๆที่เลยครับแต่ด้วยจำกัดด้วยระยะ เวลาที่มาเที่ยวนะครับวันหยุดค่อนข้างน้อยนะครับ ก็เลยเลือกที่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปหลายๆที่นะครับไปหลายๆคาเฟ่ แนะนำเพื่อนๆนะครับ ได้มาแล้วก็ สนับสนุนนะครับคาเฟ่ต่างๆเพิ่นตั้งใจทำแบบ มากเลยนะครับ ให้เราได้เที่ยวได้ชม บรรยากาศที่มีนาคาเฟ่ดีมากนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็นายก็ต้อง ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะครับ จะพาไปเที่ยวสถานที่ไหนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับ ก็จะคอย มาทำวิดีโอให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะว่าชื่นชอบนะครับ เป็นการเก็บความทรงจำไว้ด้วยในนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ก็อยากจะเป็นช่องใหญ่ๆต่อไปนะครับ ก็ คนที่เข้ามาดูก็ กดไลค์ให้ก็ดีนะครับ <laughs> ก็ขอขอบคุณครับ